นมัสการหลวงพ่อ ผมต้องเรียกหลวงพ่อว่าพระพระอาจารย์แดงก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
ปัจจุบันหลวงพ่ออยู่ที่นี่ในฐานะพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปหรือยังไงครับ
ก็เป็นพระลูกวัด
ครับ
ตอนนี้ก็ได้เป็นรองเจ้าอาวาส
อ๋อ คือตอนแรกเลยก็มาบวชที่นี่ด้วยเหตุผลก็
บวชที่นี่
บวชทั่วไป
ใช่
นะ
แรกๆก็ พ่อแม่ให้บวช
ฮะ
บวชอุทิศให้กับ คุณตา
ตาเสีย
คุณตาเสียแล้วก็เลย
มาบวช
มาบวช
คือบวชหน้าไฟมันเกิดตอนแรก
ใช่
อ่าฮะ ทำไมมาบวชที่วัดนี้ครับ
ก็วัดนี้ก็เป็นเป็นบ้านเกิดด้วยเป็นบ้านเกิด
อ๋อ ครับ
แล้วก็มี มีพระอุปัชฌาย์
ฮะ
เป็นคนเป็นคนบ้านนี้ด้วยที่แรกก็ตั้งใจว่าจะบวชแค่พรรษาเดียวพรรษาเดียว
ฮะ
ก็เลย คิดในใจว่า เราเคยไปเที่ยวตอนเป็นฆราวาสเนี่ยก็เคยไปแล้ว อยากไปเที่ยว ในเพศของบรรพชิตบ้างจะเป็นยังไง
ฮะ
ก็จะไปในงานปฏิบัติธรรมต่างๆ
ครับผม
พอไปแล้วนี่เราได้ไปฟังธรรมะ ฟังแล้วภาษาวัยรุ่นเนาะฟังแล้วเราก็เถียงในใจด้วย เถียงในใจไปด้วย แต่ว่ามันก็มีบางคำที่ทำให้เรา ทำให้เราตีความหมายธรรมะยังไม่ออกก็ต้องตามไปฟังอีก พอตามไปฟังก็เลยค่อยๆทำความเข้าใจ
ฮะ
ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น
หลวงพ่อครับจุดเริ่มต้นของศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ย เป็นมาอย่างไงครับ
จากการที่เราได้ไปศึกษาปฏิบัติธรรม ที่นครพนม หกปีนี่ เราก็เลยเกิดแนวความคิดว่า น่าจะ ทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนหมู่บ้านบ้านเกิดของเราบ้าง
อ่า
อ่า ก็เลย มาเปิด แรกๆนี่ เปิดสอนธรรมศึกษาก่อน
ครับ
เปิดสอนธรรมศึกษายังไม่ได้เป็นศูนย์ยังไม่ได้เป็นอะไรเปิดสอนธรรมศึกษาให้เด็กนักเรียนมาเรียนธรรมะ แล้วก็พาไปสอบ แล้วก็มีกิจกรรมสอดแทรกเข้ามาพวกนันทนาการกีฬาพัฒนาคุณธรรม
ตั้งแต่เปิดศูนย์มาถึงปัจจุบันครับตอนนี้ศูนย์ของหลวงพ่อเราได้ทำเรื่องอะไรบ้างครับตอนนี้
หลักๆก็คือ ให้การ ศึกษา เกี่ยวกับธรรมะ แก่ เด็กเยาวชนประชาชนทั่วไป และก็มีกิจกรรม หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น เข้าร่วมโครงการอาสาหลังคาเขียว โดย ให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันเก็บกล่องเครื่องดื่ม ยู เอส ที ในหมู่บ้าน
ครับ
เอามาแกะล้าง แล้วก็เก็บ ไปส่งที่บิ๊กซี
อ่าฮะ
แล้วก็ส่งต่อไป เพื่อรีไซเคิล
อืม
ทำเป็นหลังคาเขียว